มันต้องเกิดว่าเป็นลูกเศรษฐี
วันนี้วันที่เท่าใดล่ะ
18
18
เบิ่งลูกอันใหญ่เร็วน้อย
โอ้ยวันอาทิตย์ที่18มื้อนี้สิพากันไปจอบเบิ่งป่าอีกเกินกับลูกกับหลาน
ไม่ฉีดยาเด็กๆจะตาย
จอบเบิ่งป่าเก็บผักมาคั่นส้มอีกก่อน
ตาย อาจจะตาย
8พาน้องบุบไปฉีดยาวัคซีนก่อนว่าซั่น
ไม่เข้าไป
ใส่ละลูกหลานเมืองไทยให้เบิ่งลูกหลานเพิ่น ใส่ละ
Hey, you just
เห็นบ่ หายใส่กล้องได้ลูกเอ้ยพากันหายใส่กล้องได้กูบ่ เห็นหุง
No, he just clicked my screen.
เขาบ่หัวซ่าดอก
I didn't do anything. Like
Yes, you did.
You clicked it.
No, you put your backpack here.
รำคาญรำคาญ
No, I couldn't
ไปหากันนั่นเว้าบักงอนคัน
You clicked it like this with your backpack. No.
I can get it back to my vaccine. I can get it back. I can get it back.
เนี่ยพาน้องบุ๋มไปฉีดยาอันห่างนี่ก่อนว่าซั่น
I don't care.
ยาวัคซีน
It's not even going to mine.
เรามีดว่าบ่ บักโม่คันบ่เห็นมีขาย
Mommy will buy me candy.
อันนี้ซื้อกินกับบักโม่
มันบ่มีมีแต่โม่น้อยๆมันบ่หวาน
บ่คือบ่ได้กินสะใจขึ้นใหญ่ๆเนาะ
บ่หวาน
โอ้บ่เป็นห่างอยู่รอเฮียนเฮาตอนนี้ห่างไกลๆพุ่นเด้ โอ้ยเอียบอากอาก
I'm gonna get a limited. I said it first.
แค่นี้สิมีเห็ดเนาะ ปลานี่มันคือบ่มีเห็ด
Today.
บอกพ่อใหญ่นั่นสั่งแล้วห้องดักกุ้งมาอยู่กุ้งฝอยคือบ้านเฮาอะนะ
อยู่ไสเอาไปเอาดักใส่
เอาในเดมองเข้าไป ดักใส่ปลาซิวใส่กุ้งค่ะมันได้
เอาล่ะ
Yes, I do.
ลิต้นธุรกิจจริง
บ่มีคนมาอยู่เลยติโรงแรม เขาเจ้าห้องสิเบิดหลายเนาะ แต่เขาเจ้าห้องสิรวยล่ะติ
จริงลงละลาย
มีตราย
ทำเลบ่ดี บ่แม่นของชุมชน
หม่องพักหม่องอันนั้นติ เขาก็สิว่ามาพักห่างนั่นแหละแต่เขาเลยมาเฮ็ด
บ่กินบ่มีห่าง เป็นหมู่บ้านมันไกลไฮเวย์เขาเลยมาสร้างใส่
Did you guys hear that? I'm scared.
โรงแรมวันนี้ก็ว่าค่ะแต่ว่าโรงแรมนี้เพราะว่านี่มาเปิดแข่งมัน หาย ไปเลย
I don't want Pop Tart. I want cereal.
Nobody wants to give you cereal.
I want Pop Tart now.
Nobody wants to give you Pop-Tart or cereal.
หม่องน้ำย้ายอันพาดหันโรงแรมมันหลายเพราะว่ามันมีโรงงานอยู่หัน
Nobody wants to give you Pop-Tart or Pink Loaf or cereal.
ขอมาฝึกนอกโรงงาน นี่ก็มีแต่รถพนักงาน
I want ice.
อันนี้ก็ โรงแรม มัน
Nobody wants to give you Pink Loaf, ice, or cereal, or
I want
Pop-Tart. Nobody's gonna give you. Oh yeah, people's gonna give you billions of food.
How do you know that people are vegan? They eat poop? I remember the video I showed that to you, that crazy guy.
Why did they eat? Why did he eat poop?
It's a ritual. They do that. I don't know.
Why?
That
What's
ย่านแต่หลานเว้าฝรั่งบ่เป็นแต่
crazy
the ritual?
น้อยๆ อีปลายฟ้าย่านแต่ มันเว้าฝรั่งบ่เป็น
Do kids have to do it?
แต่
My
กระแดะหัน
หมู่เพิ่นว่าเบิ่งมันเว้าฝรั่งได้นี่มันสิมาเว้านำเจ้าติมันแม่ นแท้
And if they don't want to eat it, they don't
บ่เว้า
they go there.
แตะกี้นั่นยายอั่นย้านแต่หลานเว้าฝรั่งบ่เป็น เดี๋ยวนี้มันบ่อยากเว้าตัวไทยมันเว้าแต่ฝรั่งตัวกับอ้าย
มันกระแดะใช่ไหมไฟฟ้า
ฮากระเดะ
อะไร
กระแดะไม่อยากพูดไทย
เขาก็ไม่อยากพูด
ก็ไม่อยากกินข้าวไทย
เออพุ่น ก็บ่อยากพูดไทยว่าซั่น
ฝรั่ง ป้าเป็นฝรั่ง
เป็นฝรั่งไม่ดีเนาะเออไฟฟ้า
Ohio.
ไม่มีใครรักเลยเป็นฝรั่ง
แล้วไม่มีใครพูดด้วยแล้ว
เดี๋ยวนี้เว้าแต่ฝรั่งยายรำคาญหลาย
And
อีกี้น้อยๆ2 ขวบ3 ขวบหลานเว้าฝรั่งดีใจหลาย
See, you don't have anything else to say. See, you think you have everything in the whole wide world that I'm in Ohio and you're not Pacific.
เย็น
You're fat.
จาสมินเว้าลาว
But you're not Pacific.
ไผเป็นอีแจนมิ นโอ้ยร้าน
How do you know?
ลูกเอียน
นั่น
How do you know?
มาลีอันลูกพี่
See?
เอออยู่ร้านอุดรคนอุดร
สาว
พัน
Because I know it.
Yeah, but what if you're wrong?
บ่เว้าไทยแม่นมาพาเว้า
Correct.
โอ้ยไอ้กิโก้อัน
ไทย
All Americans
ก็เว้าเป็นตะลาวกับอันภาษาอัน อังกฤษแหล้วว่าซั่นบักกิโก้ไปอยู่เยอรมันก็เป็น
Not all. Daddy's American.
Won't speak Thai.
นักฟุตบอลก็ได้
Get Thai.
บ่เว้าไทยเว้าแต่อันอีสานกับฝรั่ง <laughs> บักกิโก้
That means you're racist.
มันบ่เว้าไทยเป็นน่ะ นะมันเว้าเป็นแต่ภาษาฝรั่งกับ
The Ohio person don't be Karen.
คือพอมันเนาะมันบ่ค่อยคือยายเกดปานใด
ภาษาอีสาน มันหังผู้ดีอยู่เนาะมันหังหน้า ทันสมัยอยู่
Look at your hair. It's already blonde.
เหมือนนักบอลอยู่
It's not blonde.
It's turning blonde.
บ่ได้ คือ
No, it's not.
คือนักบอลนักหยังอยู่นะเป็นหน้า
Hair colors can't change
บ่หน้าลาวหน้าหยังปานใด ดอก
unless if you dye them.
Yeah, you gotta dye them. You're fat.
พรก็ลอยว่าแม่นพ่อบักซะนี่
เอ อ อันนี้มันหังขาวหังใหญ่กว่าพอมันพอนบางกว่านี้บางเน้นสินะ
Annoying Karen
เอาได้เป็นนักฟุตบอลคนหนึ่ง
telling you stop, shut up.
ยายเกดเลยได้ไข้เนี่ย ได้มาน้ำลูกตลอด มันก็สิไข่อีกตัวมันใส่แม่นเติงได้
ก็ได้ไปเป็นนักบวช
สายเล่นตั้งนาน
บ่สิบ่เกเรคือหลานแม่ยายที่เนตร <laughs> ทุกคน บ้านใด นี่สิ
เอ๊ะสิฮอดไปนะ
ให้ฮอดใส่
โคเกอร์นะ
นี่เด้ข้างหน้า
ฮอดคนแม่นั่งสิโซ่ทาย
โรค
วันปีหน้าก็ได้มาเรียนนี่เขามีรถบัสไหมล่ะ
ไม่เขาไป freshman เขาไม่ได้เรียนนี่
อ่ะ freshman อยู่ไหนล่ะ
Freshman building อีกที่หนึ่งเลย
อยู่ไส
ไม่รู้
อ้าวเป็นยังเขาปกติเขาก็มาให้เรียนนี่เป็นยัง
ไม่เขาไป freshman ก่อน ไม่รู้ทำไม
เขาเปลี่ยนใหม่แล้วบอกเขาเปลี่ยนระบบใหม่ฉันบอก
น่ะเขาให้ไป freshman
แล้วมีรถบัสไหม เออดีไป
I haven't got candy.
ก็ได้
All the candy.
มันจะไปให้ freshman อยู่ ที่ไหน freshman
But I got no
ไม่รู้เขาไม่เคยได้ยิน
Mommy, do you got a mask for me?
ไปตามหามันอยู่แถวไหน
Mommy, do you have a mask for me?
Search
ไม่ให้ลง
ไม่ลงพี่บูมไปคนเดียว
แต่พี่บูมกับแม่ไปขี้ เกียจหลาย
No, I wanna
ยางหลายแนว
No, I wanna go. I wanna go.
หาหมอแล้วเนี่ย
ไป
เขาจะไปหาหมอฉีดยา
No, I just wanna go.
ไปแล้วก็ไปตีกัน
ฮอดห่างแล้วไอ้บูมฉีดยาก่อน
ลงมันเจ้าลงไป
แม่บ่ลงไปแล้วแม่ข้านลง
เอาบางสิเอาให้ดอกไปฟ้าให้พ่อใหญ่นี่ถอยรถ
อ่ะบ่คือเบ้าหนานมาทางนี้แดนสิบ่สู่แดดทางใดหนาบ่สู่แดดแม่
ใส่อุ่นเอา
แม่สินั่ง
Stop it! Stop it, you steal!
อย่าเบ้ากันโอ้
You stole from Kroger!
ตอบกันเด้อฮอดเขาสิลงไปฉีดยาแล้ว
สิปิดอันนี้ไว้เอา